ตั้งใจฟังให้ดี เพราะนี่คือบัตรผ่านประตูที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา แน่ใจหรือยังว่าเรารู้จักพระรัตนตรัยจริงๆ ที่พึ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นพระรัตนตรัย แต่ไม่ถูกพระรัตนตรัยที่แท้จริง จะทำให้เราลำบากในการใช้ชีวิต ทีนี้อยากให้เข้าใจพระรัตนตรัยตามพุทธพจน์ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พระพุทธคือการพึ่งความรู้แจ้ง ซึ่งเราเองที่เป็นผู้รู้แจ้ง ธรรมะคือความจริง สภาพความเป็นจริงที่มีอยู่ในตัวเราและสิ่งต่างๆ สังฆะคือข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความรู้แจ้ง เราเองซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งนั้น เมื่อเราเข้าใจพระรัตนตรัยอย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่แสวงหาวัตถุหรือว่าบุคคลอื่น เราก็จะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตคือร่างกายกับจิตใจของเราเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้ เพราะเหตุนี้เองเราจึงจำเป็นต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ถ้าเราระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่บ่อยๆทำให้พระรัตนตรัยมาเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวันของเรา จากที่เราเคยคิดฟุ้งซ่านเดือดร้อนเพราะความคิดในเรื่องต่างๆนานา จะทำให้จิตใจเรานี้สงบร่มเย็นขึ้นมา ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้ระลึกถึงพระรัตนตรัยตลอดสิ้นชีพ สามารถเข้าถึงสวรรค์มีสุคติเป็นที่ไป ไม่ตกนรกตลอดแสนกัป นี่เป็นความสำคัญของการระลึกถึงพระรัตนตรัย